โรงเรียนป่วน นักเรียนลับ
EP 1 ห้องเก็บของที่ไม่มีใครเข้าได้
ณ สนามโรงเรียนแห่งหนึ่งเสียงระฆังเลิกเรียนดังขึ้น นักเรียนทยอยกลับบ้าน แต่บูมเจนนีและฟิล์มยังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้
เฮ้ ฉันเห็นบางอย่างแปลกๆ หลังตึกเรียนเก่าเมื่อเช้า
อีกแล้วนะบูม จะลากพวกเรา ไปเจอผีกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ผมไม่เอาแล้วนะ ครั้งก่อนยังฝันถึง ห้องน้ำชั้น3อยู่เลย
ไม่ใช่ผี คราวนี้มันเหมือน ประตูบานหนึ่งที่ไม่มีป้าย
ณ ด้านหลังตึกเรียนเก่าเย็นมากแล้ว ทั้งสามแอบย่องไปที่หลังตึก เจอผนังเก่าที่มี QR code เล็กๆไปอยู่
นี่มัน QR code จริง ๆ ด้วย ใครมาแปะไว้หลังโรงเรียนเนี่ย
สงสัยเป็นแก๊งขายไอติม QR Code เดี๋ยวฉันสแกนดู
เครื่องดังติด ไฟ LED วาบขึ้นรอบกรอบประตู บนผนังเก่าประตูเปิดออกช้าๆ
โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย
ห้องลับภายในมีฝุ่นมีจอคอมพิวเตอร์เก่า เสียงไฟฟ้ากระพริบ แล้วปรากฏหุ่น101ที่นั่งนิ่งอยู่
ขอต้อนรับสู่ ศูนย์ฝึกสายลับเยาวชน
ผมว่าเราควรจะกลับ
ฉันฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่นี่คือของจริงแน่ๆ
หุ่น101แนะนำภารกิจพร้อมฉายวิดีโอเก่า
เด็กนักเรียนที่ถูกเลือก จะได้รับบททดสอบ 5 ประการ เพื่อเป็นนักเรียนลับ
นักเรียนลับที่โรงเรียนธรรมดาเนี่ยนะ
แล้วถ้าเราขอถอนตัวได้ไหมครับ ขอเป็นนักเรียนธรรมดาแทน ไม่สามารถยกเลิกได้ หลังเข้าสู่ระบบแล้ว
เด็กๆมองหน้ากันเหงื่อซึมเต็มหลังบูมหยิบเหรียญเหล็กบนโต๊ะขึ้นมา สลักคำว่านักเรียนลับเลเวล0
พวกนายรู้ไหม ฉันว่าเรากำลัง จะได้ผจญภัยครั้งใหญ่แล้วล่ะ
ผู้อำนวยการไซเรนที่ดูจอมอนิเตอร์วงจรปิดอยู่ในห้องทำงานลับ
เริ่มแล้วสินะ เด็กพวกนั้นเจอห้องนั้นจนได้
เด็กทั้งสามจะเข้าสู่ภารกิจแรกได้อย่างไร แล้วผู้อำนวยการไซเรนต้องการอะไรกันแน่ โปรดติดตามตอนต่อไป